ครับ สวัสดีครับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้มี Berserker มาให้ดูนะครับ งาน Hot Toys นะครับ ก็เป็นตัว พี่ใหญ่นะครับของ อ่า ตัว Predator <laughs> นะฮะทั้งสามตัวนะครับ ที่ได้รีวิวไปนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งได้มานะมือสองนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงนะ เพราะว่าหนังมันลอกหมดแล้วนะ <laughs> มือสองตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราขอเริ่มจากกล่องก่อนเลยนะฮะ กล่องก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของโซน Predator จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ Berserker นะครับ ด้านบนก็เป็น Predator นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของแจ็คเก็ตกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แจ็คเก็ตอ่านะครับ ก็จะเป็นไอ ตัว สแกนหนังแดงๆเนาะในนี้นะฮะ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัว Berserker เนาะข้างหน้าแล้วก็เปิดแจ็คเก็ตออกมานะครับ นี่เท่เลย นะครับ ก็ทำเห็นก็ทำเป็นหนึ่งอ่าหนึ่งต่อสี่นะในส่วนของ Berserker ก็สวยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับว่าหุ่นมีอะไรที่แถมมาบ้างนะครับ ครับในส่วนที่แถมมานะครับ ก็จะมีอ่าคู่มือก่อนเลยนะฮะคู่มือ เป็นกระดาษพับเล็กๆนะฮะ น่ารักดีนะครับ ลองต้องเปิดอ่านนะ ของแถมมีอะไรบ้างนะฮะ มีหน้ากากนะครับ หน้ากาก เนี่ยชอบหน้ากากตัวนี้ดีนะฮะ มันเหมือนแบบ น่ากลัวดีอะนะฮะ เหมือนพวกไดโนเสาร์อะผมมองเป็นไดโนเสาร์นะ บางคนก็มองเป็นเอ่อหมีเนาะ เป็นหมาป่าก็แล้วแต่นะ นะครับ เปิดไฟได้ เปิดไฟได้ตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับ มีอะไรให้อีกนะฮะ เดี๋ยวออกมาเลย ตัวปืนแล้วกันนะ ปืนนะครับ ใส่ด้านข้างนะฮะ ปืนทำออกมาสวยดี นะครับ สีเข้ากับเกาะ อะไรอีกนะฮะ หัวกะโหลก จะบอกว่าตรงนี้แหลมมากเนี่ย มุมนี้แหลมมาก ทิ่มเท้าในเลือดเลยฮะ โดนมาแล้วนะ อันนี้ผมตั้งโชว์แล้วนะ ที่ถ่ายคลิปกันไปนะครับ ก็เอามา ถ่ายในส่วนนี้นะฮะ ลืมถ่ายเหมือนกันแต่ <laughs> นะครับ หัวกะโหลกเหมือนจริง แล้วมีอะไรอีกนะฮะ ก็ เป็น มีดดาบด้านข้าง ดูสังเกตจากกล่องนะฮะ มือสองของจริงนะฮะ เก่ามาก เก่าเก็บ ปรับได้สามระดับนะครับ มีอะไรให้อีกมือนะฮะ มือ มือปล่อยสบายโอ้ยเหมือนหนังไอ้ไอ้อะไรนะไดโนเสาร์เลยเนาะ นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นมืออ่า มือกำมือกำคอ ไอ้กะโหลกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ สุดท้ายท้ายยังไม่สุดนะครับ ก็เปลี่ยนปากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับ ในบรรดาสามตัวเนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนปากได้ นะฮะ คือเขาทำตามหนังทุกอย่างอ่ะ พอมันไม่เปิดหน้ากากก็ไม่ทำเนาะ เออ ก็แปลกไป <laughs> มันทำให้สักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ราคามันเลยถูกกว่าตัว อ่า ตัวนี้มันเลยแพงกว่าตัวอื่นนะ แพงกว่าตัว อ่า ฟาคอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวหุ่นกันครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ ก่อนดูตัวหุ่นมีขาตั้งให้นะ เข็มเบอร์ซักเกอร์นะ นะครับ ขาตั้งธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันครับ ครับ เอาตัวหุ่นออกมายืนแล้วนะครับ สวยดีนะ แล้วก็ ข้อแตกต่างตัวนี้มันเห็นหน้า ตัวอื่นมันใส่หน้ากากนะ ก็เลยเก็บตัวนี้นะ หนังลอกหมดแล้วนะ ทั้ง ทั้งปีกฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงกระโปรงนะ แล้วก็ด้านนี้นะ ลอกหมดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ชอบ <laughs> ชอบต้องเก็บครับ เก็บให้ครบนะ ตัวนี้นะ ครับ ก็เดี๋ยวมา วัดส่วนสูงกันก่อนครับ ว่าสูงเท่าไหร่ครับ ครับ ส่วนสูงนะครับ ก็สูงอยู่ที่ สามสิบสี่เซนครึ่งนะฮะ กลางแขนกลางขานะครับ อยู่ที่ยี่สิบสี่เซนนะครับ ก็สวยดีนะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ นอกจากอ่าของแถมที่เป็น ตัวหัวกะโหลกมานะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ ครับ รายละเอียดใกล้ๆนะของหุ่น โอ้โห หน้าเหมือนในหนัง สวยดี ทำมาสวยดีนะฮะ หน้าดุมากนะฮะ แขนขานะครับ เป็นเหมือนเมลอนเลยเนาะ <laughs> ผมมองตอนแรก เหมือนไอ้พวกไอ้ ตัว ผลไม้เมลอนนะ เนี่ย ลอก อันนี้ลอกล่อนหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับผมนะ ยืนตั้งโชว์สวยๆ แขนขานะครับ ลายเหมือนตัวไดโนเสาร์เลยเนาะ สีแบบสมจริงมากนะฮะ ปืนก็ปรับได้นะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ อ่ะ มาเริ่มจากหัวก่อนการขยับนะครับ ก็ มันถอดหัวได้นะ มันก็ปรับได้ปกติ แขนนะครับ ติดเกาะนะ พับได้นะครับ พับได้ นั่นได้ แน่นๆนะฮะ แน่นมากมือหมุนได้นะฮะ ฝั่งนี้ล่ะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะยกได้เยอะหน่อยว่ามันไม่ติดเกาะนะฮะ ติดเกาะฝั่งนี้นะครับ เอวหมุนได้ไหมได้นิดหน่อยนะครับก้มเงยได้ไหมไม่ได้ขา ยกได้ปกติตัวนี้เป็นยางนะครับพลาสติกยางแบบนุ่มๆ ขาพับได้ไหมนะพับได้ นะครับ พับได้สุดแค่นี้นะฮะ ฝ่าเท้าล่ะหมุนได้นะครับเหมือนเป็นรองเท้าเนาะ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูการจัดท่าจัดทางเปลี่ยนหัวกันครับ ครับก็เปลี่ยนหน้านะ เปลี่ยนหน้าแล้วก็อ่า ทำท่าทำทางนะมันก็มีอยู่แค่นี้นะ <laughs> อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันดูโหดสวยนะครับ สมจริงมากเหมือนในหนังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเอา รีวิว <laughs> ในส่วนของเพื่อนๆนะใกล้ๆก่อนจะรีวิวนะครับเดี๋ยวเราถ่ายใกล้ๆกันก่อน ครับก็ถ่ายใกล้ๆนะฮะในส่วนนี้นะฮะ ดูหน้าเนี่ยฮะดุมากสวยสมจริงมากเลยนะฮะ เสียดายกระโปรงมันไปหมดแล้วนะกระโปรงหนังนะครับแต่ก็สามารถ ตัดหนังเทียมมาใส่ได้นะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็ แนะนำนะจัดไปในส่วนนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ เพื่อนๆกันนะฮะในทีมเป็นยังไงมาดูกันครับครับเพื่อนๆในทีมนะครับก็ ไม่มีหน้านะ <laughs> มีเป็นหน้ากากอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มีหมาอวกาศให้นะฮะ นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีมีแต่นกนะฮะ ก็ ดูแล้วนะครับก็สีแตกต่างกับคนอื่นนะฮะแล้วก็ อ่า เสียดายเนาะน่าจะทำหน้าให้นะฮะตัวนี้ผมก็เอา ตัวพลาสติกนะฮะมา ใส่นะครับเพราะนกมันสูงเกินไปนะมันไม่เหมือน <laughs> มันก็เลยไม่เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนหน้าใส่เข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับเมื่อใส่หน้ากากไปแล้วนะครับก็เข้ากับทีมดีนะ แนะนำนะฮะจัดเลยนะครับในส่วนนี้นะทั้งสามตัวเลยนะครับตอนนี้ก็มือสอง อ่าฟาคอนนะอยู่ สี่พันห้าร้อย นะที่เห็นใน Shopee นะ ส่วนตัว อ่าแท็กเกอร์นะแท็กเกอร์นี่อยู่ อ่า หกพัน นะ ส่วนตัวนี้นะครับถ้า มีอยู่ใน Shopee อยู่ที่ เจ็ดพัน นะอันนี้ผมได้ใน Facebook นะ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะได้ ครบทีมนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า